มาถึงช่วงบ้านฉันวันนี้กันนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้จะครบรอบ 2 ปีการหายตัวไปของคุณสมบัด สมพอน ซึ่งเป็นนักพัฒนาอาวุโสชาวลาว ซึ่งหายตัวไปโดยไร้ร่องรอยนะคะ แต่การหายตัวไปของเขาได้ปลุกพลังของคนรุ่นใหม่ ให้ขึ้นมาขับเคลื่อนทางสังคมในประเทศทั้งในกลุ่มอาเซียนรวมถึงประเทศไทย ให้รู้จักกับการแสดงพลังเพื่อสร้างสรรค์สังคมแห่งสันติภาพ ติดตามได้ในช่วงบ้านฉันวันนี้ค่ะ
นี่เป็นภาพสุดท้ายของ สมบัด สมพอน จากกล้องวงจรปิดก่อนที่เขาจะหายตัวไปเมื่อ2 ปีก่อน สมบัด สมพอนเป็นนักพัฒนาอาวุโสชาวลาวที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับหนุ่มสาวที่ทำงานเพื่อสังคมทั้งในประเทศลาวและอาเซียน การหายตัวไปของเขาจึงส่งผลกระทบต่อกำลังใจของคนรุ่นใหม่อยู่ไม่น้อย
ในเมื่อลุงสมบัติ สำหรับพวกเราแล้วก็แม่นตัวแทนของ ความ คนที่มี ความคิดประดิษฐ์สร้าง มีความมุ่งมั่นอยากเปลี่ยนแปลงสังคม แต่ว่า ในเมื่อแบบ สังคมบ่ให้เกียรติกับคนแบบนี้แล้ว แล้วคนหนุ่มสาวที่เห็นคือคนรุ่นใหม่ที่เห็นก็รู้สึกว่า มันก็เบิดแรงบันดาลใจ
แต่ในขณะเดียวกันการหายตัวไปของ สมบัด สมพอน ก็ได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ที่ไม่เห็นด้วยกับการอุ้มหาย พวกเขาได้รวมตัวกันเพื่อเตรียมงาน ถ้าโลกนี้ไม่มีการอุ้มหายที่จะจัดในวันที่ 15 ธันวาคม นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมโบกรถจากกรุงเทพไปหนองคายเพื่อทำกิจกรรมบริเวณริมฝั่งโขงชายแดนไทยลาว
เรามองว่าการโบกรถมันเป็นสัญลักษณ์ของสันติภาพ มันเป็นสัญลักษณ์ของเสรีภาพ มันเป็นเรื่องของการไว้วางใจคนในสังคม และเราอยากจะจินตนาการว่าโลกนี้มันไม่มีการอุ้มหายเราก็จะเดินทางไปได้โดยที่ไม่ต้องระแวดระวังใครใช่ไหม
ตัวผมเองไม่ได้เป็น คนที่ มีส่วนเกี่ยวข้องหรือใกล้ชิดกับคนที่หายไปแต่ว่าทุกคนเป็นเหมือนกันหมดตรงที่ว่า พอเราได้ยินเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องที่สะเทือนใจแต่เรื่องของการอุ้มหายมันสะเทือนใจยิ่งไปกว่านั้นมากไปกว่าการไม่มีสิทธิ์พูดคิดหรือแสดงออกทางความคิดเห็นแต่มันเป็นเรื่องของการไม่มีสิทธิ์แม้ที่จะมีตัวตนอยู่บนโลกใบนี้
คือการที่คนหนึ่งถูกอุ้มหายไปเนี่ย ปัญหาในสังคมก็คือเราไม่ค่อยนึกถึงมันแล้วเราคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องของเรา แต่จริงๆแล้วว่าถ้าเกิดว่าคนอื่นเขาอยู่โดยที่เขาไม่ปลอดภัย เราจะรู้ได้ยังไงว่าวันหนึ่งมันจะไม่มากระทบเรา
การหายไปของลุงสมบัติเนี่ยมันกระตุ้นให้พวกเรา ได้พยายามมองลึกเข้าไปในตัวเองว่าจะสร้างโลกให้มันมีแต่สันติภาพขึ้นมาได้อย่างไร
มาถึงวาระ2 ปีของสมบัติสมพรเราคิดว่าเราก็ต้องบอกสังคมอีกรอบนึงว่าเขายังหายไปอยู่นะมันไม่ใช่แค่สมบัติที่หายไปใช่ไหมทนายสมชัยนีละไพจิตรหรือว่าบิลลี่ที่เพิ่งหายไปก่อนหน้านี้ไม่นานขณะที่การหายไปยังมีอยู่ต่อเนื่องเราก็คิดว่าเราก็อยากจะสื่อสารกับสังคมต่อแล้วว่าเรายังอยู่ในโลกใบนี้อยู่ที่มีสถานการณ์นี้เกิดขึ้นอยู่กับพวกเราทุกวันทุกวันมีคนที่หายไปทุกวันทุกวันแล้วพวกเราจะทำอะไรได้บ้าง
แม้การหายตัวไปของสมบัติสมพรและคนอื่นๆที่เกิดขึ้นในอาเซียนจะยังคลุมเครือ แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือพลังของคนรุ่นใหม่ที่พยายามสร้างสังคมแห่งสันติภาพตามที่พวกเขาฝันไว้ โดยการออกมาตั้งคำถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าโลกนี้ไม่มีการอุ้มหาย วิรดาแซ่ลิ่ม นักข่าวพลเมือง รายงาน